สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Akinator นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเดาใจกัน ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยยิ่งกว่าอับดุลอีกนะคะ ไม่ว่าเราจะถามอะไรนะคะ ก็สามารถตอบได้ ถามได้ตอบได้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนก็ได้นะคะ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ จะเป็นดารานักร้องการ์ตูนเกม หรือแม้กระทั่งสัตว์ สิ่งของนี่ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะ <laughs> โอเค วันนี้เนี่ยเราจะเข้ามาเล่นนะคะ ทั้งหมด 3 ตัวละครกันค่ะ แต่ 3 ตัวละครนี้เนี่ยแป้งก็จะมีคำใบ้เล็กๆน้อยๆบอกเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วมาเดากันดีกว่าว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคิดเหมือนแป้งหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่าแป้งเนี่ยพูดถึงตัวอะไรนะคะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เริ่มคำถามแรกกันเลย ตัวละครนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า ไม่มี ตัวละครนี้ใส่รองเท้าไหม ไม่ใส่ ตัวละครนี้ไม่ใส่รองเท้า โอเค ตัวละครนี้สามารถเดินแบบสองขาได้ไหม ก็ได้นะ เดินได้สองขาก็ได้ สี่ขาก็ได้ โอเค ตัวละครนี้เป็น robot ไหม เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หุ่นยนต์ค่ะ ต่อไปตัวละครนี้เป็นสัตว์ใช่ไหม ใช่ เป็นสัตว์ ตัวละครนี้ใส่เสื้อไหม ใส่แบบเสื้อผ้าแบบชุดไหม ใส่เป็น กางเกงนะ น่าใส่กางเกงก็ถือว่าใส่นะ ก็ ใส่ ตัวละครนี้ต่อสู้ไหม แบบเหมือนแบบเป็น ชอบต่อสู้ไหม ก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง ตัวละครนี้อยู่ในซีรีส์ Mario Kart 8ไหม ไม่ใช่เลย ตัวละครนี้ชอบการล่าฮะ hunter ใช่ไหมแบบ with a hunter ไม่นะ ไม่ชอบ ตัวละครนี้เป็นแมวใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวละครนี้แบบออกแนวแบบตลกขบขันไหม ใช่ใช่ใช่เลย ตัวละครนี้มีสีน้ำตาลใช่ไหม ใช่ ตัวละครนี้อยู่ในซีรีส์ แบบเป็นอยู่ในทีวีซีรีส์ของเด็กใช่ไหม ก็น่าจะใช่นะ อยู่ในอนิเมะ Japan ใช่ไหม ใช่เลย เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ อยู่ใน Dota 2 ใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นหมอใช่ไหม ใช่ ตัวอะไรนะ ติ๊กตัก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 แล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวอะไรคะ ทาดา โทนี่ชอปเปอร์ถูกต้องหุยมันเก่งจริงว่ะไปะตัวละครต่อไปกันเลยค่ะ มาคำถามแรกกันเลยนะคะ ตัวละครของคุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ไม่ใช่ ตัวละครของคุณมีผมสีดำหรือเปล่า ใช่ ตัวละครของเรามีผมสีดำ ตัวละครของคุณอยู่ในประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า ใช่ค่ะ ตัวละครของคุณอยู่กับแม่หรือเปล่า คิดว่าไม่อยู่นะ ไม่อยู่ น่าจะไม่ ตัวละครของคุณเป็นตัวละครแบบต่อสู้หรือเปล่า ก็มีบ้าง มีบ้าง มีบ้าง บางครั้ง บางครั้ง คำถามต่อไปนะคะ ตัวละครของคุณเนี่ยอยู่ใน เรื่องราวเกี่ยวกับนักสืบหรือเปล่า ใช่ ตัวละครของคุณทำงานใน ละครสัตว์หรือเปล่า ไม่ใช่ ตัวละครของคุณเป็นโจร ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ ตัวละครของคุณใส่แว่น ใช่ค่ะ ตัวละครตัวนี้ใส่แว่นนะคะ ตัวละครของคุณ ตัวเล็ก ใช่ ตัวละครของเราตัวเล็ก และเพื่อนๆคิดว่าเป็นใครคะ และตัวละครที่ได้นั่นก็คือ ตึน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  โคนันคุงนั่นเองนะคะโอเค ต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เก็บคำตอบไว้ในใจนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมารวบรวมคะแนนว่าได้กันเท่าไหร่จ้ะ ไปกันเลยดีกว่า เอาเลยค่ะ มาคำถามแรกนะคะ เหมือนเดิมอีกแล้ว ตัวละครของคุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ใช่ ตัวละครของเราเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่ามีผมไง ผมยาว โอเค ตัวละครของคุณมีพลังวิเศษหรือเปล่า Special Power นะคะ น่าจะมีพลัง มีชัวร์ ตัวละครของคุณต้องไปโรงเรียนใช่ไหม ไป ตัวละครของคุณมีผมสีดำใช่ไหม ไม่ใช่เลย ตัวละครของเราเนี่ยมีผมสี ออกม่วงๆนิดๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวละครของคุณสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ไหม
I got it!
อุ๊ยจริงๆไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ พี่แกพังได้เลยอะต่อไปนะคะ ตัวละครของคุณเนี่ยมีผมสีชมพูใช่ไหม จริงๆมันก็จะออกชมพูก็ชมพูนะ ออกสีม่วงก็สีม่วงนะคะ คิดว่า ไม่เชิงนะ ไม่เชิง ตัวละครของคุณใส่แว่นใช่ไหม ใช่ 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 ตัวละครของคุณเกี่ยวข้องกับนมใช่ไหม จริงๆแล้วไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็ดื่มนมนะคะ แต่ว่านมในที่นี้มันก็ไม่เชิงนมอ่ะ คือ ก็อาจจะนะ อาจจะ โหคำถามนี้ดูแบบ มันเริ่มรู้แล้วนะคะ ตัวละครของคุณเนี่ย เหมือนมีความผิดปกติที่ดวงตาหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ มันสายตาสั้นนะคะ ต่อไปค่ะ โห ตัวละครนี้เดานานเหมือนกันนะเนี่ย ตัวละครของคุณมีความแตกต่างหรือเปล่า ถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่างนะ เพราะว่ามันจะเป็นคนก็ไม่ใช่ จะเป็นอะไรก็ไม่เชิงนะคะ ก็ถือว่าแตกต่างเนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าเป็นใครกันคะ และคำตอบก็คือ อาราเร่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างตอบถูกกันหรือเปล่าคะ เพื่อนๆตอบถูกกันกี่ตัวละเนี่ย ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยแล้วอยากให้เล่นอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างด้วย ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยนะคะ วันนี้เล่นให้แล้วนะสำหรับน้องๆที่อยากให้เล่นเกมนี้นะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย